อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นทำยังไง ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ อย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลายคนครับโค้ชเชื่อเลยครับว่าอยากจะขายของออนไลน์มานานแล้วแหละ แล้วยิ่งระยะนี้นะครับเห็นคนเขาขายของออนไลน์แล้วเขารุ่งๆกันนะครับผมก็เลยมีความคิดที่อยากจะขายบ้าง แต่ติดตรงที่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับโค้ชบอกเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับว่าการเริ่มต้นขายของออนไลน์นั้นเนี่ยง่ายนิดเดียวครับแค่คุณเริ่มจากการลงมือศึกษาหาความรู้ครับคุณไปทำทั้งที่คุณยังไม่มีความรู้แล้วก็ไปซื้อของมาขายเลยรับประกันเลยครับว่า 99% เจ๊งแน่นอนครับผมเพราะโค้ชเจอแบบนี้ทุกวันครับมีคนเข้ามาถามคำถามเนี่ยกับโค้ชอย่างเงี้ยทุกวันเลยครับแล้วหลายคนครับไปลงมือทำโดยที่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยครับแล้วเวลาคนไม่มีความรู้เขาเริ่มกันยังไงรู้ไหมครับเขาเริ่มโดยการหาแหล่งรับซื้อครับจะไปซื้อเสื้อจากที่ไหนจะไปรับของจากที่ไหนมาขายต้องไปรับอะไรมาถึงจะขายดีแบบนี้แหละครับคือคำถามของคนที่ไม่รู้ครับพอไม่รู้ก็จะอยู่แต่ในวังวนแบบนี้ครับสุดท้ายหาคำตอบได้ด้วยตัวเองครับคือเดาเอาครับแล้วก็ไปซื้อของแบบนั้นมาขายเลยโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรก่อนเลยครับยังไม่ได้ศึกษาตลาดยังไม่รู้เลยว่าเขาต้องดูอะไรกันบ้างครับวันนี้ครับโค้ชจะบอกเทคนิคเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าข้อที่1สิ่งที่ห้ามทำเลยนะห้ามซื้อของมาขายก่อนโดยที่คุณยังไม่ได้ศึกษาตลาดก่อนคุณต้องดูก่อนครับว่าอะไรถึงจะขายได้อะไรถึงจะขายดีซึ่งวิธีการดูว่าอะไรจะขายได้อะไรจะขายดีจริงๆมันมีหลายวิธีนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ทางลัดอยากรู้เลยว่าอะไรขายได้อะไรขายดีมีวิธีพิสูจน์ยังไงว่ามันจะขายดีจริงตามที่เราคิดนะโค้ชบอกเลยว่าโค้ชเปิดคอร์สขึ้นมาครับชื่อคอร์สว่ายิง ad 100บ้านง่ายนิดเดียวครับในคอร์สนี้ครับจะสอนวิธีตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขายของออนไลน์แล้วนั้นเนี่ยคุณจะหาของอะไรมาขายแล้วของอะไรมันถึงจะขายดีแล้วคุณมีวิธีการ test ยังไงว่ามันจะขายดีจริงตามที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่าและถ้าเกิดคุณ test ไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ดีคุณก็ไม่ต้องเอามาขายครับเพราะคุณรู้แล้วว่าต่อให้คุณซื้อมาขายคุณก็ขายไม่ดีเห็นไหมล่ะครับว่าถ้าคุณเริ่มต้นผิดนิดเดียวนะมันจะทำให้คุณจากที่มีความหวังว่าขายของออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นรายได้เสริมให้กับคุณมันจะเป็นทางรอดอันใหม่ให้กับคุณมันจะกลายเป็นทางที่ทำให้คุณไปสู่หายนะหรือเจ๊งได้ทันทีครับหลายคนลงทุนหลักหมื่นหลักแสนไปซื้อของครับแล้วก็มากองเอาไว้หน้าบ้านปล่อยไม่ได้ขายไม่ได้วิตกกังวลเครียดสุดท้ายก็เลิกล้มไปในที่สุดครับแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินบางคนไปกู้ยืมเงินเข้ามาบางคนใช้บัตรเครดิตบางคนใช้บัตรกดเงินสดบางคนไปหยิบยืมญาติพี่น้องไปหยิบยืมเพื่อนมาแล้วก็ไม่มีเงินไปคืนเขาแบบนี้แหละครับเพราะเริ่มต้นผิดวิธีครับโค้ชเตือนเอาไว้อีกครั้งนะว่าถ้าคุณอยากจะขายของออนไลน์สิ่งที่คุณห้ามทำเลยคือไปซื้อของที่คุณคิดว่ามันจะขายได้มาขายก่อนข้อที่2นะอย่าทำนะคือมัวแต่ไปศึกษาแต่ด้านวิธีการซื้อว่าจะไปซื้อของอันนั้นจากที่ไหน รับอันนั้นจากที่ไหนมันถึงจะได้ถูกแบบนี้ครับเพราะถ้าคุณคิดแต่แบบนี้คุณจะลืมคิดถึงด้านฝั่งขายไปในทันทีว่าคุณจะขายมันได้ยังไงสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญกว่าคือคุณจะขายมันได้ยังไงต่างหากครับและทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซื้อหรือฝั่งขายออกนะโค้ชมีสอนเอาไว้หมดแล้วนะในคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สสอนยิง ad 100บ้านง่ายนิดเดียวนะถ้าใครอยากขายของออนไลน์แบบเริ่มต้นแบบง่ายๆมี step บอก1 2 3 4 5ทำตาม step ที่โค้ชกำหนดไว้โดยที่ไม่ต้องไปงมไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องเอาเงินไปจมทุนจมของแบบผิดวิธีนะคุณต้องมาลงเรียนคอร์สนี้เลยแล้วที่สำคัญตอนนี้นะโค้ชจับคอร์สสอนยิง ad 100บ้านง่ายนิดเดียวเนี่ยมาผนวกกับอีกคอร์สหนึ่งชื่อว่าคอร์สสอนให้คุณสั่งสินค้าจากจีนมาขายได้ด้วยตัวเองเป็นเพราะโค้ชเห็นว่า2คอร์สเนี่ยมันเอื้อกันมันรับกันโค้ชนอกจากจะสอนขายแล้วยังสอนวิธีการหาแหล่งรับซื้อของให้คุณเอามาขายได้ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความคิดว่าอยากจะขายของออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคุณต้องเริ่มต้นจาก2คอร์สนี้เลยที่โค้ชออกแบบเตรียมเป็น step ให้คุณเดินจาก1ไปถึง100บ้านได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ตัวคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับสภาวะโควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะถ้าสนใจทักแอดมินเข้ามานะบอกว่าสนใจ2คอร์สนี้คือคอร์สยิง ad 100บ้านง่ายนิดเดียวและคอร์สสอนสั่งของจากจีนตอนนี้มีโปรโมชั่นผนวกกันอยู่นะครับผมสนใจทักเข้ามานะครับถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้เลยนะทาง IG TikTok Line แอดและ YouTube ตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์